สวัสดีค่ะ มาดูราคาทองคำกับกี้นะคะ วันนี้วันที่ 30 พฤษภาคมนะคะเริ่มต้น time frame daily นะ วันนี้ channel ราคา daily นะคะ ปรับตัวแคบลงกว่าเดิมนะทุกคน วันนี้กรอบบนนะคะอยู่ที่ 2363.91 และกรอบล่างนะคะอยู่ที่ 2325.23 นะ ล่าสุดเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้านะครับ ทดสอบซ้ำที่ 2325 อีกรอบหนึ่งนะ ทีนี้มาลุ้นกันว่ามันจะหลุดไหมเนาะวันนี้ประมาณนี้นะคะ โอเค แรงซื้อแรงขายของ Time Frame Daily นั้นวันนี้แรงขายมาเยอะนะ เหมือนเมื่อวานใช่ไหมที่เราเห็นสัญญาณกดดัน เขาเรียกว่าฝั่งขายนะคะมาที่แท่ง Daily เพราะฉะนั้นแรงขายก็ค่อนข้างเยอะนะคะใน Time Frame Daily แล้วก็ปรากฏว่ากดราคาลงมานะครับทดสอบซ้ำที่ 2325 นะพี่เลือกขอลงมาก่อนนะเมื่อวาน แต่ว่ามันก็มีเหตุผลทางปัจจัยทางข่าวอยู่นะคะทุกคนหรือว่าปัจจัยทาง Fundamental ด้วยนะคะ ไม่ใช่ปัจจัยทางข่าว ปัจจัยทาง Fundamental นะคะก็คือเรื่องของ Treasury Yield ของสหรัฐอเมริกานะคะปรับตัวสูงหรือว่าน่าจะถ้าเรียกชาวบ้านก็คือมันแข็งค่าขึ้นนั้นมันทำให้ดอลลาร์แข็งนั่นเองนะคะมันก็ดึงราคาทองลงนั่นเองนะคะ วันนี้เราจะเห็นว่าค่าเงินบาทก็อ่อนมาก หรือว่าค่าเงินในสกุลฝั่งเอเชียเนี่ยหรือว่าทั่วโลกเลยอ่อนมากเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นราคาทองคำก็ได้รับผลกระทบด้วยเช่นกันเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นทางเทคนิคตอนนี้ test ซ้ำแล้วเนี่ยหลุดหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะ อย่างที่บอกนะว่า Daily แรงขายมาค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ใน time frame ย่อย test ซ้ำแล้วมีโอกาสหลุดเนี่ยต้องดูยังไงมาดู4ชั่วโมง 4 ชั่วโมงวันนี้นะคะเซตกรอบอยู่ระหว่างด้านบนนะอยู่ที่ 2362.35 กับด้านล่างนะคะอยู่ที่ 2334.4 ขอโทษ 2334.55 เมื่อวานนะครับกรอบล่าง 4 ชั่วโมงอยู่ที่บริเวณ 2341 วันนี้หลุดลงมาข้างล่างแล้ว และลงมา test ตรงนี้ด้วยเป็น low ใหม่ล่าสุดนะคะที่ต่ำกว่า 2325.23 แต่ทีนี้แท่ง 4 ชั่วโมงแท่งนี้มันปีนขึ้นมาเหนือเนี่ยมันลุ้นกันนะทุกคนว่าจบแท่งนี้อีกไม่กี่อึดใจเนี่ย ถ้าปิดเหนือ ยังปิดเหนืออยู่ 2325 เนี่ยมีโอกาสที่จะ rebound ตัวสูงขึ้นนะ ถ้า rebound ตัวสูงขึ้น มันไปไหนต่อเพราะว่าตอนนี้มันหลุดจาก 2334 ลงมา test 2325 ใช่ไหม มัน rebound ขึ้นมานะตรง 34 กลายมาเป็น resistance ล่าสุดนะคะ เลเวลถัดมาคือตรงนี้นะ 2340 เนี่ยนะ และถัดมาอีกคือตรงนี้ค่ะแถว LMA 200 นะคะที่บริเวณ 2354 นะ แถวๆนี้แล้วก็ กรอบเดิมที่มันติดอยู่เมื่อวานนะครับ ก็คือแถว 2363.91 นั่นเองนะ โอเค อันนี้คือในกรณีที่เขาปีนตรงนี้ได้ 34 แล้วก็ไม่หลุด2ไม่หลุด 25 คือ test แล้วแหละ แต่ว่าฉันออกจากกรอบไม่ไหวอะประมาณนี้แล้วก็ขยายกรอบลงไปนิดหน่อยประมาณนี้นะคะ แต่ว่าถ้าขึ้นมาบริเวณนี้แล้ว ลงไปใหม่ ทุบใหม่ ตรงนี้เลยนะ 40 เนี่ย เพราะว่าตอนนี้ก็แบบพยายามปีน 34 มา test 40 ถ้าปิดแท่งแล้วยืนเหนือแถวนี้ไม่ไหวเนี่ย มีโอกาสลงต่อนะครับ ถ้าลงต่อถัดจาก 25 ไปไหน ไปสุดระยะสวิงรายวันของวันนี้เลยจ้ะ 2,003 ที่หลายคนรอคอย หลายคนเตรียมช้อนไว้แล้วนะครับที่ 2,003 ประมาณนี้นะคะ หรือว่าแบบเฮ้ยจะลงมารับถึงไหมอะไรประมาณนี้นะ ก็ลองลุ้นกันดูนะ แต่จุดตัดสินใจของคุณคือ ปีนไหวเปล่าแถว C1 ที่เดิมเนี่ย ประมาณนี้นะ ถ้าแท่งเขียวยังปิดเหนือ 25 ถึง 34 นี้ก็ยังมีลุ้นอยู่นะคะ ในการ rebound ขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าไปไม่ไหวนี่ก็นะ ไปให้สุด ระยะสวิงเถอะอะไรอย่างนี้นะ แถวถัดมาคือตรงนี้นะคะ 2,006 ถึง 2,003 นะคะ ถัดลงมาอีกคือตรงนี้ 2291 แล้วก็ข้างล่างนี่เลยคือกรอบล่างของ ระดับ weekly นะคะ 2277.17 นะครับ อย่างที่บอกแล้วแหละว่าราคาลงเก่งเมื่อวานเนื่องจากตัวของ Treasury Yield สหรัฐนะคะ แข็งค่าขึ้นมานั่นเอง ก็เลยเมื่อวานโดนตบลงมาสักประมาณ 3,000 เกือบ 4,000 จุดนะ โอเค ทีนี้ดูด้านบนด้วย ถัดจากกรอบด้านบน Daily ตอนนี้แข็งแรงมากทีเดียวนะครับ ที่บริเวณ 2363.91 เนี่ย ทั้ง 4 ชั่วโมง ทั้ง Daily เป็นจุดเดียวกัน แต่ถ้าปีนได้นะ ก็มานี่เลย เลเวลถัดมาของ Resistance สำคัญนะครับ แถวแถว 2374 นะคะ เหมือนเดิม ตรงนี้ยังรออยู่ และ 2384 และวันนี้สุดระยะสวิงรายวันด้านบน สุดอยู่ที่ 2389 นะครับ โอเค ติดตามดูก่อนนะครับ วันนี้จุดวัดใจของเราบอกไปแล้วนะครับ ผ่านแถวนี้โซนนี้ไม่ได้เนี่ย เดี๋ยว ลงไปรอนู่นเลย 2,300 ประมาณนี้นะครับ โอเค ขอดู time frame ย่อยหน่อย มีโอกาสกลับเทรนหรือเปล่าใน time frame ย่อย ไม่ใช่กลับเทรนสิเขาเรียกว่าอะไร ขึ้นไปสร้าง balance ฝั่งขาขึ้นหรือเปล่า ดูทรงแล้วทำท่าจะใช่อยู่นะ เพราะว่าอะไร หลังจาก test กรอบล่างนี้ที่แข็งแรง rebound ขึ้นไปปีน EMA 50 ถอยลงมา ถ้าถอยลงมาไม่ควรหลุดตรงนี้นะคะ มันถึงจะขึ้นได้ เท่าไหร่ล่ะ เล็งหน่อย ตรงนี้เลยเนี่ย ไปใส่ตรงนี้เลย อย่าหลุดนะจ๊ะ 2338 ที่เดิมเหรอ 22 ไม่ใช่ 2328 อย่าหลุดนะจ๊ะ ถ้าไม่หลุดเหมือนกับว่าถอยลงมาแถวนี้แล้วขึ้นไปใหม่ ก็คือตั้งแต่ 28 หรือว่าบริเวณโซนนี้ที่มันติดอยู่ถึง 32 เนี่ย มันจะมีโอกาสที่จะ rebound ตัวสูงขึ้นกว่าเดิม ถ้าสูงขึ้นกว่าเดิมก็เช็คทีละเลเวลของ resistance เหมือนที่บอกไปแล้วเมื่อกี้นะครับ ทีนี้ก็ลุ้นกันก่อน โอเค บอกไว้ก่อนนะว่า 4 ชั่วโมงก็ยังเป็นขาลงที่แข็งแรงนะ เพราะว่ามันอยู่ใต้ EMA 200 อยู่นะ โอเค <coughs> แล้วก็ต้องดูอิทธิพลของข่าวเมื่อวานนะคะว่าจะยังส่งผลอยู่หรือเปล่าประมาณนี้นะ โอเค และวันนี้นะทุกคนอย่าลืมนะช่วงทุ่มครึ่งนะคะ มีข่าวเกี่ยวกับสกุลเงินดอลลาร์เป็นเลขชุดเลยนะคะก็คือการประกาศตัวเลข GDP ของสหรัฐ แล้วก็ตัวเลข unemployment claim แล้วก็มีอีกหลายตัวมาเป็นชุดใหญ่อะใครที่ชอบเทรดข่าวรอเทรดได้นะ แต่ใครที่เหมือนพอร์ตติดอยู่แล้วมันไม่รู้จะไปทางไหนเนี่ย ต้องมามอนิเตอร์กันหน่อยนะระมัดระวังด้วยนะคะ เพราะว่าหลายคนก็ติดไม้ buy ข้างบนแล้วแบบพี่แกลากลงมาไม่กี่วันเนี่ยไกลทีเดียวอะไรอย่างนี้นะคะ โอเคเนาะสำหรับวันนี้ลาไปแล้ว บ๊ายบาย